Hello. Hello everyone. ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ชั้นป.2 ค่ะ ก่อนอื่นเลย ครูต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ My name is Ganda. I'm your teacher. เปิดเทอมวันแรกอย่างนี้ นักเรียนคงกำลังตื่นเต้นกับการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ หรือน้องใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูจะสอนการทักทายง่ายๆ และการแนะนำตนเอง แนะนำเพื่อนๆ และถามชื่อเพื่อนหรือน้องๆที่เราอยากรู้จักด้วยนะคะ ลองไปดูตัวอย่างบทสนทนาเลยค่ะ
Hi, I'm Ploy. What's your name?
My name is Bam. This is Bill.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
สถานการณ์เมื่อสักครู่เป็นพลอยพบกับเพื่อนใหม่ คือแบมและบิล ต่อไปลองไปดูว่าพัดจะเจอเพื่อนใหม่ชื่ออะไร
Hello, I'm Pat.
What's your name?
My name is Pim. This is Pom. He is my friend.
Hello, Pat.
Hello, Pom. Nice to meet you.
Nice to meet you too. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Fine, thanks. ถ้านักเรียนต้องการจะถามชื่อเพื่อน หรือใครก็ตามที่เราไม่รู้จัก สามารถถามชื่อของเขาว่า
What's your name?
แล้วถ้าใครถามนักเรียนอย่างตัวอย่างข้างต้น นักเรียนก็ใช้ประโยคแนะนำตนเองว่า My name is แล้วตามด้วยชื่อของเรา เช่น My name is Ganda แล้วถ้านักเรียนมีเพื่อนไปด้วย แล้วอยากแนะนำเพื่อนให้ผู้อื่นรู้จัก ก็สามารถพูดได้ว่า This is และตามด้วยชื่อเพื่อน เช่น
This is Palm.
ส่วนประโยคคำถาม How are you นั้น เป็นการถามทุกสุขว่าสบายดีหรือไม่อย่างไร ผู้ที่ถูกถามจะนิยมตอบว่า I'm fine, thank you และถามกลับผู้ถามว่า and you? เดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างเลยนะคะ
How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Fine, thanks.
และประโยคที่พูดว่า Nice to meet you จะใช้เมื่อมีการแนะนำให้รู้จักกันในครั้งแรก และอีกฝ่ายก็นิยมตอบกลับว่า Nice to meet you too เหมือนตัวอย่างนะคะ Hello Pom. Nice to meet you. Nice to meet you too.
ต่อไปให้นักเรียนทำ exercise นะคะ โดยนักเรียนคลิกเลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ
Well done.
Hello, I'm Sam.
Good job.
Hi, what's your name?
Excellent. Excellent.
My name is Bob. This is Tina.
Excellent.
Nice to meet you.
Well done. Nice to meet you too.
นักเรียนอย่าลืมนำประโยคต่างๆที่ครูสอนไปใช้ถามชื่อเพื่อนหรือน้อง และจะได้แนะนำตัวเองให้เพื่อนๆคนอื่นๆฟังด้วย และพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บาย